สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNGamer Studio นะครับผมและนี่อยู่ผมกับนาย GNgamer และผมเพื่อนนะครับผมกับโปรเจกต์ GNgamer SkyBlock นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft อีกแล้ว อยู่กับ จี เอ็น Skyblock ใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมโอเคเราจะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่เราทำอ่าอะไรวะกำแพงเมืองยังไม่เสร็จนะฮะโอเค let's go น้องๆครับอยากมีอะไรทำไหมครับอ่าหยิบหิมะกันมาคนละประมาณสักสี่กองครับในกล่อง
ครับไม่
ผมก็ไปนั่งหาทรัพยากรไปนั่งขุดไม้ขุดอะไรมาครับเพื่อความรวดเร็วในการสร้างนะครับผมมา จากนั้นพวกมึงก็ อ้าวไอเคไปไหนวะ
ฮะตัดไม้อยู่
อ๋อโอเคตัดไม้อยู่นะครับ
ขยันจริงอะไรจริง
เนี่ยอีมามาเทปแรกๆก็งี้แหละไอ้สัส
อย่า
<laughs>
<laughs>
โอเคยิ้มไปนะมาใครหยิบหิมะมาละอ่ะกล่องหิมะอยู่ตรงนี้กล่องหิมะอยู่ตรงนี้ไอเคมาช่วยกูทำกำแพงดีกว่าจะได้เสร็จๆไวๆ
เฮ้ย
ตัดไม้
อะไร
อย่ากูแช่อยู่
อะไร <laughs> อะไรของมึง <laughs> อะไรของมึง
พี่เนมลองเปิดกล่องเลย
อยู่ดีๆแช่เหี้ยเลยมึง
พี่เนมลองเปิดกล่องดูพี่
อะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้
มันทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยมึงจะเอาไปน้ำแข็งไปเลยเหี้ย ป่ะป่ะป่ะหลังจากนั้นเออน่ะทำแบบยิมเห็นไหมเฮ้ยยิมทำไมไม่ปิดข้างในก่อนวะ <laughs> ปิดข้างนอกเสร็จแล้วมึงจะไปปิดอีกข้างยังไงอ่ะ
ก็ออกไปข้างนอกไงแล้วก็ต่อบล็อกไป
อ่าเนี่ยแล้ว ภารกิจมีแค่เนี้ยปิดให้หมด เออไอเซมพี่ว่าหิมะไม่พอมึงขุดไปนะ
อ๋อ
มันก็ต่อบล็อกไปติดข้างนอกง่ายๆดินี่
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมอนเกิดข้างในแน่เลยแต่ไม่เป็นไร
ไม่ช่างมันพี่เราไม่กลัว
ก็มีปลั๊กไฟอยู่เนี่ย
ไอเควางวางบล็อกข้างล่างนี่หรือพี่วางข้างบน
นี่มันกำแพงไททัน
อ่ะได้
เออกูจะทำกำแพงเมืองเว้ยเฟี้ยวฟ้าวไอ้สัส
อืม
กันเมียไม่กันไททัน
<laughs>
เยี่ยมไปเลยอย่าเอาความจริงมาพูด
ติดกล้องวงจรปิดอะไรนะเขาให้ดูอะไรว่าโจรไม่ได้จับมึงออกจากบ้าน <laughs> โคตรเท่สัส
เนี่ยมนุษย์เมีย
อืมโอเคเราแปะอย่างนี้นะครับให้ครบ ทั้งหมดทุกด้านอ่าหลังจากนั้นเราก็จะต่อบันไดเสร็จปุ๊บ แล้วก็แปะมงแปะไม้อะไรเงี้ยนะครับเฮ้ยทำไม
แต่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 
ทำไมตรงนี้มันยาวอย่างวะ
อุ้ย
ไม่รู้มึงต่อ
ไอสัตว์มันเหลือข้างในอีกนะต้องต่อข้างในอีก
เชม
อืม
โอ้ย
ลา rapidly warming up คืออะไร
ทำอะไรกันวะ
ฮะ
ทำไมพี่อะไรผมมี
Rapidly warm warming up
อะไรวะ
อ่ะพิมพ์มาสิ
อะไรลาดองกี้อะไรนะ
ลาพิสเลสไล
ลองคิด
ดองขี่
น่ารักด้วยเคยดูเรื่องเช็ค <laughs> เช็คก่อนไอ้สัส
Get trick
เฮ้ยดอง
เออชเรก
นี่มันเป็นประเทศใช่ไหมพี่
เออ
รอมันขึ้นอีกรอบ
สุดยอดมาก ประเทศเหี้ยแล้วประเทศเช็คไอ้สัส
มีอะก็มีอ่ะ
มีมีมี
มีเหรอ ไอ้กูไม่รู้
สาธารณรัฐเช็ก
ไอ้เหี้ยก็เท่อะ
มันเป็นประเทศที่ว่าไปธนาคารไม่เคยกดตังค์เนี่ยมันต้องใช้เช็ค
ใช้เช็ค
อ๋
ผมว่า
โอ้
อ จัดเลยจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุกนี้กากต้องสู้มุกเคมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอบเคมีแล้ว
ถ้า
อะไรนะมึงเล่นเหี้ยอะไรนะ
ฮะ เคเล เคฟา เคซอน
ไอ้สัตว์โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เคโดเคเลเคบีเคฟาเคซอนเคลาเซเคจีเคโด
และก็เคด้วย
เคเคเกมเมอร์
What the fuck ยิม
ด้วยเลย
มาไงวะ
เว้ย
แล้วมึงจะออกไงมึงปิดอยู่งั้นอ๋อ
มันมีทางออกนู่น ไอ้เคอย่าเพิ่ง
นี่ทางออกมึงไอ้สัตว์
เสร็จแน่พี่
ไม่เดี๋ยวกูจะเอา creeper ระเบิดแม่งเลยสัส
มันมีทางออกอยู่นู่น เคเค โอเค
Mission success
ครบแล้วเหรออ้าวตรงนู้นยังแหว่งอยู่นี่หว่าแปลกๆอ่ะ
อย่าเพิ่ง
นะ
เนี่ยเขียนเงี้ย
เดี๋ยวนี้มึงมาถามอะไรกันตอนนี้เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างนี้ไม่ได้แปะเลยเดี๋ยวพี่เลยแปะ
ไม่ได้จะตาย
เดี๋ยวเราจะทำบันไดขึ้นไปนะแล้วก็ มึงเตรียมไม้กันเลยพวกว่างๆอ่ะเดี๋ยวใช้ไม้เยอะ
ใช่พี่ ดูผมต้องการขุดหินมากแต่
ใช่
อ่ะ
ผมขุดไม่ได้
นี่คือไมค์
มึงก็ไปดูในกล่องอุปกรณ์ในบ้านดิมันน่าจะมี
มันบอกว่า
pickaxe อยู่
warm up แบบรวดเร็วคือแบบ ยังไงอะ
กูนึกว่า Warm Up เป็นผับที่เชียงใหม่ไอ้สัส
เนี่ยแปลว่าเข้ามาแล้วนะพูดพูดรู้
ไม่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 รู้
แหม
เอ๊ะ
ทุยไอ้เหี้ย
เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์
ข้างไหนข้างไหนไปพาผมไปด้วยนะ
โค
เฮ้ยไก่มึงไปไหนอ่ะ
ไก่หาย
ผมฆ่าเราเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ้าวไก่ยิมหายอ่ะ เฮ้ยไอ้ยิมหายจริงว่ะ
มันมันขึ้นมาชั้นสองไม่ได้หรอกเว้ย มันมันไก่ขึ้นบันไดไม่ได้
เออแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
อ้าว
Come on
ประเด็นคือไอ้ยิมตอนเรามาหาทรัพยากรกันอ่ะมันมีซอมบี้ตัวเล็กขี่ไก่เกิดขึ้นมาครับไอ้ยิมก็ฆ่าแล้วก็ได้ไก่มามันก็เอามาขังไว้ชั้นนี้และ
ตกเปล่า
นู่นข้างนอกนู่น
ตอนนี้
ออกไปไงวะ
ไหนวะ ไปไงวะล่ะ ไอ้สัตว์
ใครเปิดประตูให้มันออกไปวะ
กูต้องมีคนเปิดประตูทิ้งไว้
เฮ้ยไม่
ไอ้เคมึงลองทุยไก่ไม่ใช่ฮิตเลอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เคมันนิ่งเลยเห็นไหมดูดิดูดิ
ฮะ
เนี่ยมันนิ่งเลยดูดิ
ต้องให้ผมลากพี่ดู
เออเอาเลย
watch and learn
อ่าเอา
เคเซียนครับเคเซียนเรื่องลากฉุดลากข่มขืน
ผมผมไม่มีที่
เนี่ยมันมันเมินดูอ่ะเนี่ยมันฮิตเลอร์เลย
เคฉุดลากข่มขืน
โยนมาให้ผมเลยพี่ อัน
ป่าชีวิตเลยไอ้เหี้ย
มาเลย
เท่อ่ะไอ้สัตว์เอ้ยหมามันที่เรื่องจริงหมายิ้มอ่ะ
ไอ้แต่เอ้ย ยิงเนี่ยเนี่ยยิง เห็นไหมมันยิงไงเหมือนฮิตเลอร์เลยสัตว์ดูดิ
เดี๋ยวกูตอบบันไดพวกมึงก่อน
เลอร์เห่าหน่อยฮีเลอร์ ฮีเลอร์
กูดูฮีเลอร์หำน้อยไอ้สัตว์
ฮีเลอร์มาเร็ว ฮีเลอร์ฮีเลอร์ตามฮีเลอร์ตาม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างบนนี้ทำยังไงวะลืมไปแล้ววะ อ่าวางนี่ใช่ไหม หนึ่งสอง แล้วก็ เออเดี๋ยวแปะนี่ก่อน
เลอร์เชื่อง ผมจะออกไง
ก็เปิดประตูดิ จะไม่ยากเลยวะ
เฮ้ยโอ้ยครับผิดไอ้เหี้ยเอ
บีมบีม้
ย
บีม
กูนั่งนึกมาตั้งนานเอ๊ะมัน
ดูผมนะ
เหมือนผิดอะไรวะ
ผมมีที่ขุดเลยอะ
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้จะใช้เป็นเอ่อเป็นพื้นไม้นะครับผมเรา
อ้าว
อะไร
มันขุดได้วะ
ก็เลยต้องใช้บันไดไม้เพื่อแบบมันจะได้ดูแบบ
เอ้าก็ที่ขุดไม้ก็ขุดหินมันก็ถูกแล้วนี่ทำไมอ่ะ
เหมือนเหมือนกัน
เมื่อกี้มันขุดไม่ได้พี่
มันกากไอ้สัส เอ้าเฮ้ยหัวไอ้เคเหรอกูดูไกลๆกูวิ่งมากูนึกว่ากระดูกมันลอยจะวิ่งมาเก็บไอ้สัส เห็นเส้นขาวๆสองเส้น
ทำ ทำไมหัวมันก็ถึงไอ้นั่นวะไอ้ในเรื่องอะไรวะโซอิเตอร์อะไรวะจำไม่ได้
ไอ้คิดแต่คิดคิด
อ๋อ
เออ
Yeah.
ไอตัวที่ยิงปืนอะไรนะ
ไอ้คิด เออ หัวไม่เหมือนเลยสัตว์ถ้ามึงเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะ
ให้ผมให้ผมเปลี่ยนไปเลย
ไม่เอาไอ้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอ้ติดลิขสิทธิ์หัวไอเคนี่กูเตะออกเซิร์ฟไอ้สัส อ่าโอเค
มันอาจจะเหมือนหัวโคนันก็ได้
ตรงนี้ อ้าวไม่มีใครอยู่กับกูเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวกูทำบันไดก่อน ไม่รู้จะทำไงเออทำอย่างนี้ก็ได้บันไดง่ายๆ
เก็บไม้นี่เกิน
โยกัมนี่แก
เดี๋ยวก่อนนะ เยี่ยมเยี่ยมมาอ่ะ
Yeah.
แล้วก็วางอย่างนี้วางอย่างนี้วางอย่างนี้โอเคเราก็จะได้บันไดทางขึ้นง่ายๆนะครับ แล้วก็
Yeah.
ขั้นต่อไป
ไม่เชื่อครับ
มึงเอาเวลาไม่เชื่อมาช่วยกูวางหน่อยดิครับไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวข้างบนเราจะปูเป็นไม้เป็นไม้ไอเนี่ย wooden plank อ่ะเออ นะพูดขนาดนี้แล้วแหม่พวกมึงนี่ยังไม่มาช่วยกันอีกนะ
ตัดไม้อยู่พี่แหม
ใจเย็นใจเย็นขุดไอ้นี่แล้ว
อ๋อขุดหิมะอยู่อ๋อแต่ละ
หิมะแล้ว
ใช่
คนก็มีหน้าที่ของแต่ละคนเหมือนครับ
ถ้าผมโดดลงไปข้างล่างจะเป็นยังไง
มึงก็ลองดูดิ
เฮ้ยกูลืม
อยากรู้ไอ้สัส
ไม่
<laughs> ลงไปเลยเกเป็นไงบ้างวะ
โอ้พี่ ยอด
โอ้พี่ของหายพี่เออ
พี่ของหาย จบเลยนะไอ้สัส
จบเลย
โอเคข้างบนนี่วางเป็นไม้อย่างงี้ นี่วางให้ครบไอ้นี่เลย
อ๋อ
ทั้งหมดปูพื้นไปปูพื้นไปเป็นไม้เป็นไม้จริงๆว่าจะเอาเป็นหินแหละแต่ว่าประเด็นคือแบบมันแบบไอ้พวกไม้อ่ะมันจะหาง่ายกว่าอะไรงี้ไงเออ
ไม่อะ บ้านจน
ทำไมมันเป็นหิมะวะ
มึง <laughs> มึงช่วยเล่นมุกที่กูไปต่อได้เลยสิ
แล้วทำไมต้องวางไว้อะมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนี่
ให้มันเป็นลายไงสัตว์ให้มันเป็นลายสวยงามไม่เหี้ย
ไอ้บ้านเป็นสีชมพู
มึงเข้าใจบ่
โอเคจัดไป ลายสวยงาม
มีไม้ไหม
ให้ ให้มันเป็นลาย
เออให้มันแบบสลับกับหิมะบ้างไอ้เหี้ย
ลายอะไร
อะไรวะ
ไลน์ทวิตเตอร์วอทแอป
ไม่ไม่เซไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
อ๋อ
ไม่ใช่อันนั้นลาย
สแนปแชท
อ้าวแล้วนี่ก็ลายใช่ไหม
ไม่มีใครเล่นกูเลยเศร้า
กูไม่เข้าใจ
ตัดออกเลย
กูไม่เข้าใจว่ะทำไมวะ ทำไมกูรู้สึกโง่
ก็พี่กู
กูรู้สึกตามยุคสมัยไม่ทัน
ใครโง่มายืนกับกูครับมากดหนึ่งอะ
ไอสัตว์มีเรื่องโหดด้วยนะ
ไม่
ไม่กูโง่คนเดียวใช่ไหม
ไม่กูฉลาด
กดเก้าเก้าก็ได้อะ
สักพักหมาหมาหมาฮิตเลอร์กดสองเนี่ย เรียบร้อย
นั่นแหละ
ว้าว
ขึ้นไงวะขุดแม่งเลย ไม่ได้เอาไว้นี่มาด้วย เอ้ยกูไปทำทางขึ้นฟ้านู้นด้วย
อ๋อ you touch my tra-la-la
อืม ตืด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 
เดียวเลย
เฟี้ยวฟ้าวเลยสัส
หมอหมอซอมบี้
จุดยอดไปเลยไหม
เมื่อไม่นี่คือ
เสียงมึง เสียงมึงฟินดีอะกูชอบ
ก็เมื่อไม่นี่คือ
ไม่ดีเยอะ
นี่ลายใหม่เทพไม่ศาสตร์
ก็บอกมา
ไหนวะ
ตายไหม
เฮ้ยเค นั่นซอมบี้ใช่ไหมวะ เดี๋ยวต้องเจอซอมเอ
อืม
โอ้
ผมว่านะพี่ พี่ควรไปนอน
มึงอาจจะเหนื่อยก็ได้ยิ้มกูให้เวลามึงพัก นั่นซอมบี้ใช่ไหมน่ะซอมเอ
ไม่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 
กูอึ้งเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่ซอมซี่
โอเคแปะทางนี้ไปเอ้ยกูลืมวิธีทำรั้วว่ะทำยังไงวะเดี๋ยวก่อน อ๋อวางหิมะสลับกับรั้วจำได้ละใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ตรงนี้เดี๋ยวเว้นตรงนี้เดี๋ยวทำเสาแต่ละมุมด้วยอ่า ป่าโดนกูตกลงไปข้างล่างแล้วไอ้สัตว์
ให้ส่งอะไรวะ
ไม่ไม่โดนแน่นอนพี่ระดับผมไอ้เกลเกลโหดไรเสียด
ไอ้เสียด
เกล เกล
เอ้า
อะไรอะไรยิ้มยิ้มมึงจะเล่นมุกอะไรยิ้มกูรอฟังอยู่
มือเดินไปกดเปิดเวกัส
เกล
มึงจะเล่นมุกเหี้ยอะไรยิ้มกูรอฟังอยู่
เนี่ยเกล
เอ้า
อ้าว
เกล
เอ้ยเชี่ยหมด อย่าเอาพี่ขี้เขียวมึงมาอีกนะ
กูพอวอคีไม่เป็นแสนเลยเนี่ย
เหี้ย
เอากี้อ่ะสัตว์
โอเคเราทำกำแพงไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
กรุณามองกระจกหลัง
What?
ขณะก่อสร้างด้วยครับ
เฮ้ยกูตีซอมบี้ระเบิดมันดรอปนี่มาด้วยวะอะไรวะ
ถ้าเกิดแบบตายของตกนี่กูว่าแบบไม่น่าจะเล่นกันถึงทุกวันนี้ได้อะ
อ้าวเพนติ้งเหรอ
กี้ดันมา คิมเห็นอะไรไหมพี่ตรงนั้นอ่ะ
แบบเหลี่ยมอะไมครับเหลี่ยมหัวร้อน
เนี่ย กูเห็น
เออ ตายของตกหัวโคตรร้อนเลยเล่นเหลี่ยม
โอ้
แล้วรูปภาพนี่มาจากไหนวะมัน
เนี่ยพี่
drop ซอมบี้ตี drop รูปภาพด้วยเหรอ
ไม่ก็เอาขนแกะแล้วมึงก็เอาสติ๊กวางรอบๆเลย
ไม่ ซอมบี้มัน drop รูปภาพด้วยเหรอ
ใช่เหรอวะกูว่ามันไปหยิบมาจากไหนหรือเปล่า
หรือมันหลุดมาจากบ้านเห็ดไว้เนี่ย มันมีอันไหนอีกวะบ้านเห็ดเนี่ย
ใช่เหรอมันเข้าไปเอามาได้ไง
มันมีอันเดียวใช่ไหมบ้านเห็ด
มั้ง
มึงทำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์กูลืมแล้ว
แล้วมันมาจากไหนมัน drop จากซอมบี้เหรอ
โอเคเราจะเริ่มวางโครงกำแพงครับมามึงเตรียมหิมะมาครับโอ้โหตีมอนกันมันเลยสัตว์
มุม
อ๋อ
ต่อไปเราก็วางสลับแบบบล็อกเว้นบล็อกอ่ะเข้าใจไหม เริ่มเริ่มเริ่มจากตรงไหนดีวะ
ขอใหม่พี่ขอใหม่
โอ้ <laughs> วางสลับบล็อกเว้นบล็อกไอ้สัตว์
จ้า
เอางี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เสียงเหมือน Happy Tree Friends เลยไอ้สัตว์
<laughs> เฮียน่ากลัว
เดี๋ยวกูทำเสาก่อนนี่นี่นี่เคเริ่มจากตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
มันตรงนี้มันจะเป็นเสาพอดีเราก็เว้นเนี่ย เว้น <laughs> ไอ้ควายเอ้ย กูยังอธิบายไม่จบเลย นี่มึงวางสลับไปอย่างนี้เว้ย
ไม่รู้จะอธิบายไง
นะ
อืม เนี่ย
ไป
เห็นไหมเริ่มจากบล็อกนี้ก็วางสลับเว้นเงี้ยเว้นเงี้ย
โอ้ โอ้ เข้าใจแล้วพี่
โอ้โหมันโอ้ มันน่าถึงขนาดนั้นเลยเหรอจัด
ใช่พี่สุดยอดเลย
ไอ้เหี้ย
จ้าพี่
โอ้
เออตรงนี้ทำไง <laughs> ทำไงดีวะวางเรียบๆอย่างนี้เลยเหรอเออก็ได้อยู่มั้งว่า
เอาแบบเดิมพี่เดียวผม
เดี๋ยวเรากูไปทำวางกาเสาตรงนี้ก่อน
<laughs>
เชี่ยแล้วใครทำอะไรเนี่ยบล็อกแตงโม
มีคนเดียวพี่
เอายังไม่หมดเหรอแบ็คเตอร์โม
อืม แบ็คเดอะบ็อกเออนั่นแหละ
เด็กแตงโม
แบ็คเตอร์โมเอามานี่ ขอคืนนี่ก่อน
ขอคืนด้วยนะ
พี่ตองอีละโม
มีมีรีฟันด้วยเหรอพี่
งกเลยสัส
ก็มันเพิ่ง summer sale ไงซื้อเกมมาเล่นปุ๊บขายอย่างเงี้ย ขอคืน
โอ้ยเหี้ย
การเล่นเกมนี่โคตรคุ้มเลยพี่
วันเดียวเล่นวันเดียวนี่แบบ ไม่หลับไม่นอนอะ กะคุ้มกะคุ้ม แล้วไก่เมื่อไหร่จะไข่เนี่ยเฮียก่อนจะเปิดกล้องแล้วนะตั้งนานละแม่งไม่เกิดสักที
ไม่ซื้อ ซื้อซื้อ มันกำลังหมกอยู่พี่มันกำลังหมก
ใช่ อ๋อมันกำลังชาร์จอยู่ใช่ไหม
มันกำลัง มันกำลังอุกอยู่ไอ้สัส
ปุโคตูดบาน ไก่ขี้ไอ้สัตว์
มันไม่ออกมาเป็นไข่ไม่ออกมา
เออเหลวเลยเฮีย
มัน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 ตดแล้วก็มันตดเปียกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แล้ว
ตดเปีย
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เลยภาพลอย
ใครที่ไม่ใครที่แม่งดูคลิปไปกินข้าวไปนี่แบบนะ
ใจไม่แข็งพอดูไม่ได้ไอ้เฮีย
อันนึงนะทำไมบ้านผมว่าบ้านมันรู้สึก ทรงหลังคานี่แม่งโคตรเฟี้ยวอะพี่
ก็กูบอกเสร็จเฮ้ย
ไอ้เคมึงไม่น่าทำอย่างนี้เลยอะ
โอ้ไอ้เค
ฮะ
เจอบัก
บั๊กอะไรพี่
บักบัดดี้เราเล่นเราเล่น
แมลง
<laughs> เรามาดูนี่
<laughs> โอเคพี่ผมไม่ไปดูแน่
เอ้ยไม่ไม่มันไม่เท่ากันอะทำไมไม่เท่ากันวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่บนกำแพงอะ มึงลองต่อไปเชื่อมอีกอันยังอะ
โอ้โหโคตร
ฟากนี้ไอสัตว์ฟากเอาเอามึงว้าร์ปหายไปไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบั๊กบั๊กที่มึงทำมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออน่ะทำไมมันห่างกันสองบล็อกวะ
ก็มึงบั๊กไง เนี่ย
ฮะ อ้าว
โอ้ยเหี้ย
มันก็เว้นถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เอาสองนี่สองนี่หนึ่ง
มันมันมันบั๊กพี่มันบั๊กมันไม่มี
ทำไมมันเว้นสองวะงง
ก็ใครทำอ่ะ
เอ้ยแต่ตอนกูลองในซิงเกิลมันไม่เป็นอย่างนี้
มึงวางผิดไง
อ๋องั้นมันต้องเว้นมาตรงนี้ใช่ไหม
คุย
<laughs> มึงโหดจังวะไอ้สัส
อย่างงี้ไงเนี่ยมึงปึกก็ปึก
โอ้ creeper สามตัว
แก้ไงดีวะตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นสองบอแก้ไงดีวะ ยังไงดี
แก นี่ไงก็ก็พอดีนี่
มันเป็นเสาไอ้สัส
เอาละ
อ๋อหรือมึงจะเอามันจะมีเสาแบบขึ้นมาสี่ทิศไงหรือว่าไม่ต้องเอาเสาละเอาแบบกำแพงเฉยๆเลย
เราห้า
เออลองเนี่ยนะกูจะทำงี้ใช่ป่ะแล้วก็วางกำแพงเงี้ยสลับกัน สลับไป
อ๋อ
อ่าเฟี้ยวฟ้าเปล่าเฟี้ยวฟ้าเปล่า
เกี้ยวเลยพี่
อ๋อ
แต่มันจะกันมอนไหมพี่
กันดิ
มันไม่การแต่มันสวยอย่างเดียว
เบิ่นฟอหล่อเฟี้ยว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไททันโผล่มาข้างล่าง
อ๋อ
อย่าตีกูสัตว์อย่า
โอ้มา
ไอ้สัตว์มึงก็ดูการ์ตูน
อย่าอย่า
เดี๋ยวผมไปสู้อะไรตั้นแล้ว
ภาคไป
มาแล้ว
เอาปรับ game mode ของตก
เรียบร้อย
เนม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 
ฮะ อะไร อะไรของมึงไอ้สัตว์อ๋อนี่มึงยืน <laughs> รอให้มันยิงกูอยู่ตั้งนานนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยแผนล้ำสัตว์อะ ไม่ยืนรอเว้ยไอ้เหี้ย รอให้ skeleton ยิงกูตกไอ้สัตว์ นี่เป็นกระดูกแล้วกากแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
ไม่ว่าสเกล
อ๋อนึกว่าพี่จะเล่นมุก
ไม่แล้ว
ใบมีบีบี
อ้าวทำไมตรงนี้มันบั๊กเป็นสองช่องอ่ะ
ด้านแย่สัตว์เห็นไหมเอาไงดีวะ
ก็ทางขึ้นไงมันก็ต้องมีสองสิ
<laughs> พี่มาดูพี่มาดู
What the fuck
แป๊บหนึ่งกูครับรั้วอยู่
อ๋อนี่ใช่ไหมวิธีแก้ง่ายๆมันก็แค่
ใช่
กูแก้วเป็น
ทำอะไรกันวะ
นั่นแหละพี่
วางใหม่แม่งก็ทุบ
เฮ้ยตัด ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยข้างในไม่เป็นไรข้างในไม่ต้องกันก็ได้นี่ข้างนอกพอไอ้สัตว์นี่ดูเรียบง่ายโมเดิร์น
มึงก็ทำให้มันเหมือนกันดีไฟ อ๋อมันมันที่มันไม่เท่ากันนี่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันไม่เท่ากันเพราะเสาเหี้ยนี่เนี่ยว่ะ เราก็
เหี้ย
เตาเหี้ย
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไอ้นี่ก็ได้มั้งแบบ ทำเป็นกำแพงดิบๆไปเลยมั้ง
ข้างใน ข้างในหิมะหมดเลยเว้ยข้างนอกเป็นหิมะ ไอ้ทุยไม้เออไม้ไม้
อ้าวงงเลยสัส <laughs> ข้างในเป็นหิมะหมดเอ้ยข้างในเป็นหิมะหมดเลยเว้ยข้างนอกเป็นหิมะ <laughs> ตึง
หิมะสลับไม้อ่ะ you know you know it mean หิมะ
จุด จุด จุด
สลับไม้
มันจะสวยเหรอวะ
นะทำดูเดี๋ยวก็สวย
กูว่ามันเรียบไปอ่ะ
เย็ดหมอย
แล้วสรุปเสาทำเสาทำไงดีวะ
เงียบไปอ่ะ
เนี่ยมันจะเว้นสองบล็อกนี้ใช่ปะแล้วก็ต่อขึ้นไป
หาอะไรกินก่อนนี้
สองสามสี่เงี้ยเออแล้วก็สอง สามสี่ อ่ากูจะต่อสองอุ้ยเชี่ย สามสี่อย่างเงี้ย ไม่มีใครดูกูเลยอ่ะ <laughs> อ๋อยิ้มเนี่ยเห็นปะทำงี้สี่มุมอ่ะ มันต้องมีแบบ
อืม
แป๊ดแป๊ดขึ้นมาไอ้สัส
แป๊ดแป๊ดนิดหน่อย
ปะแลดปะแลดใช่แล้วล่ะ นี่ไง
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็แบบ
จะมายืนหมุน
เออแบบเป็นแบบเป็นเสาแต่ละเสาไงแบบสี่มุมของกำแพงอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
แล้วตรงกลางก็เป็นแท่นบูชายัญใช่ไหม
เออ <laughs> ไอสัตว์หิวข้าวอ่ะ
อัญเชิญเคเค
เอ้ยกูเห็นอะไรวะ ดวงจันทร์อยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้
เอ้าก็ถูกอ่ะก็
ใช่
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะทำไม
กูเพิ่งเคยเห็นไง
ก็เอาสภาพความเป็นจริงสิ
ดวงจันทร์ลงไปอยู่ใต้ตีนเราใช่ไหม
มึงเคยเหยียบดวงจันทร์
<laughs> เออว่ะอยู่โลกเราก็เหยียบดวงจันทร์ได้ด้วยไอสัตว์ปัญญาอ่อน <laughs> แม่งลงทุนดีอะ วางรั้วครับวางรั้ว
บาซึม
เนสมาเป็นเกนเกลา
กงกงโง พิสโตเล่
กูชอบที่มึงพูดไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์
เหี้ย
เหมือนไอ้ปอนเลยแม่ง
อิสราเอ ล
อ่า
ใครใครพูดเที่ยววะเมื่อกี้
นั่นแหละ
ทำไม่ได้มึงก็พยายามเกินไปไอ้สัตว์ ปอก
เฮ้ย อันนี้คือมึงเรียกหมาใช่ไหม
ฮีเลอร์ฮีเลอร์มานี่เลยฮีเลอร์
มึง
มึงเรียกอย่างนี้เป็นชาติมันก็ไม่มาหรอก
มึงหมิ่นฮิตเลอร์ไอ้ยิบเหรอ
เฮ้ยผมคิดถึงฮีเลอร์จริงๆนะเนี่ย
สองสามสี่
มึงเคยเห็นฮิตเลอร์หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
สองสามสี่
ได้ยินเสียงผมก็รู้ใจมันแล้ว
รู้จักหมายิ่งกว่าแม่
เชี่ยโหด อะไรวะ กูเจ้าที่มึงคุยไม่รู้เรื่องเลยนะแก อยู่ดีมึงหายไม่มีสาเหตุแม่งแล้วเนี่ย นี่อะไร What the fuck โอเควางไป เอ้า เอาแยะ
ฮะ อะไร
ทำไมมันไม่เท่ากันเนาะ
นั่งสมาธิพี่สิบนาทีพี่จะรู้เลย
World Edit
ทำไมกูต้องมานั่งสมาธิด้วยวะเนี่ย
ถ้าไก่มันออกมายังไงวะไก่อะ
ไม
หนึ่งสอ่งสามเชี่ยตกใจสัตว์
ออก
สามสี่ ไม่มันก็ไม่ได้เบาๆเลยยี่ผาย
Come on man
มาเป็นเส้นแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ยังยังยัง
ยังยังไม่ออกมาอีก
ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด
<laughs> อีกชุด
ยังไม่หมด
อีกชุดหนึ่ง
ไอ้สัตว์
แจ๊บ
นี่ได้ยินเสียงแล้วปวดขี้เลยไอ้เหี้ย
ผมรู้ว่าพี่พี่พี่โกจะทำเนียนเสียงแบบเทอร์โบรถใช่ไหม
อ๋อ
ยังไงวะก๊อต
ตอน
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
อ้อ
เอ้ยมาจากไหนวะพิกแมนอ๋ออ๋อ
อ้าว
ย่า
Charcoal tablet มันคืออะไรวะ
ก็แท็บเล็ต charcoal
ถาดไม้อัดเม็ดมันทำเหี้ยอะไรได้
โอ้
อาจจะเป็นฐานไม้ iPad ก็ได้ แท็บเล็ต
ยายลูก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ฟาร์มข้าวทำไมมันเล็กยังวะไม่พอแดก
มึงก็ขยายดิ
ไม่มีดินเอาไปปั๊มให้ไก่อยู่แป๊บนึง
ดิน
เอาไปรอ
น้ำ
เฮียโอเค เฮ้ย จบ อี พี แล้วมีใครจะพูดอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม
เออครับ
game เลยวะพี่
ละเลีย
โอ้ย รายการกูมันถ่ายวอลคราฟบ้างไอ้สัตว์
เอาเผื่อไปเล่นเคาน์เตอร์ไงโอ้
อ๋อครับผมชอบมากดไลค์ครับชอบมากกดไลค์กระโปรดเจ๋งกดแชร์ในตาม subscribe ครับผมแต่ผมเน้นเบอร์ลั่นหล่อนรับเก่งครับผม
เออเออเว้ย
เป็นกูกูไม่ดูแล้ว เป็นกูกูไม่ดูแล้ว
ครับเจอคลิปหน้าครับผม
City shining bright.